สวัสดีหน้าฝน วันนี้เราจะมาหาของป่ากันในช่วงฤดูฝน แล้วมาดูกันว่าของป่าที่ขึ้นตามฤดูฝนเนี่ยมันมีอะไรบ้าง วันนี้เราก็มากัน 5 คนกับหมาอีก1ตัว แล้วเราจะได้อะไรกันบ้างนะ มาติดตามกันในคลิปเลยเนอะ
เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันเนี่ยไปตรงนู้นเลย ยอดภูเขาข้างล่างเราจะไปตามขึ้นไปตามลำห้วยเพื่อที่จะไปหาผักป่ากันในช่วงฤดูฝนเราก็เริ่มเข้าสู่ป่าใหญ่กันแล้วนะทุกคนโอ้โหซึ่งป่าไม้แบบเขียวขจีมากเลยอุ้ยทางนี่มันแบบ ว้าว ต้นไม้ต้นใหญ่โค่นล้ม ลง ข้างทางนี่มันไม่ข้างทางนะนี่มันกลางทางเลยโอ้ยและนี่ก็คือผู้ร่วมทางของเราทั้ง4ท่านผู้น่ารักทุกคน เฮ้ยทุกคนดูดิแบบโอ้โหเนี่ยยอดไม้ใบหญ้านี่แบบ กำลังออกดอกมากโอ้ยกำลังออกดอก สวยงามมากเลยทุกคน โอเคเดี๋ยวไปเจอกันข้างบนนู่นเลย เราจะขึ้นไปตามลำห้วยนี่นะฮะทุกคน ซึ่งลำห้วยนี่ก็ไม่มีน้ำแล้วอ่ะมันไม่มีน้ำแล้วและผู้ร่วมทางก็ไม่รอกันเลยโอ้ยเนาะ ไปกันทุกคนไปกัน เขาไม่รอกันเลยโอ้ยเราเจอไอ้นี่นี่หว่า นี่ โอ้โห มันคืออะไร มันเรียกว่าอะไร ซึ่งภาษากะเหรี่ยงของเรา มันมี2ชนิดอ่ะอันนี้คือแบบเล็กๆอ่ะ มันจะมีแบบหนึ่งคือแบบโอ้โหลูกเท่าซาลาเปาเลย อันนี้มันเป็นลูกเล็กๆซึ่งไม่รู้ว่าเป็นลูกอะไร ลูกมะเดื่อหรือเปล่า เขาเรียกแล้วมีอะไรบ้างก็ไม่รู้ ทุกคนเราเจอสิ่งที่เราหา แล้วนั่นเอง เฮ้ยเห็นไหมทุกคน นี่เดี๋ยว นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม สิ่งที่เรากำลังตามหาในวันนี้นะก็คือเขาเรียกว่าพ่อค้าตีเมียภาษาเหนือเนี่ย แล้วก็ภาษาฮายอก็ อยู่ต่อมาโอ้ยยืด ลื่นลื่นลื่นโอเคครับทุกคนเราไปต่อกันดีกว่าเจอแล้วนะทุกคน เจอแล้วเจอแล้ว
ได้มาแล้วค่ะ
โอ้โหได้ประมาณหนึ่งไง
โอ้
โอ้เขาบอกว่าต้น ใหญ่มากเลย
ถ้าลูลูอย่าแลกเลยขอแล้วติดโลกูหน่อยถ้าลูลูช่วงดูหรอ
ขึ้นไปตรงทำไมเราจะไปทาง ลำห้วย จะขึ้นไปข้างบนทำไม ข้างบนมันมีนะตรงนี้ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าไม่เคยมันเด็กนี่ทุกคน เราก็เข้ามาอยู่ตรงลำห้วยกันแล้วเราจะใช้เส้นทางนี้ในการเดินทางขึ้นไปข้างบนเพื่อที่จะหาของป่ากัน โอ้ย กำลังปรึกษากันอยู่ว่าจะไปทางไหนดี ทุกคนเจออะไรอ่ะ เฮ้ยเขาเจอของป่านั่นก็คือ โยต้อมานั่นเองอะ เอาเป็นว่าผมจะเรียกว่าโยต้อมาดีกว่า ภาษาแถวบ้านผมนะโยต้อมาละกันวันนี้เราจะไปหาโยต้อมากันว้าวสภาพทางนี่คือแบบ ดูเหมือนว่าผู้ร่วมทางทั้ง4คนเดินมาเจอกับเป้าหมายแล้วเราไปดูกันว่ามันมีอะไรบ้าง เฮ้ยเขาบอกว่าเยอะแยะเลยเราเจอแล้วว่ะ นี่แน่ทุกคน มันคือต้นแบบนี้นี่เองฮะซึ่งภาษาแถวบ้านผมเรียกว่าโยต้อมา อ่ะเราจะเด็ดมาแล้ว เด็ดกันแล้วนี่ทุกคนแล้วก็ไม่ได้มีแค่ต้นเดียวนะหันไปทางขวา เห็นไหมเอ่ยเห็นกันไหมเอ่ยเห็นกันไหมเอ่ย โอ้ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ นี่เรามาเด็ดกันเลย ตุ้ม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  ว้าว นี่ก็คือผักที่เราจะมาเก็บกันในวันนี้นะฮะ เป็นไฮไลท์ของป่าเลยนะทุกคนเป็นไฮไลท์ของผักป่าในวันนี้ที่เราจะมาเก็บกัน นี่ นี่คือมันออกมาใหม่ๆเลยนะคือยังไม่มีใครมาเก็บเลยนะเนี่ย นี่คือรอบแรกที่เรามาเก็บกัน ก็พอมีอยู่บ้างนะอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ว่าก็พอให้เราเก็บ เก็บ เก็บเก็บเก็บแล้วก็เก็บเก็บเก็บ อุ๊ยเราได้มาประมาณนี้ <laughs> นี่ทุกคน มันคือของที่หายากมากเลยนะในช่วงเวลานี้ แล้วมันมีอะไรเนี่ย ข้างในมันมีอะไร ดูสิดูสิดูสิโอ้โหแมงเยอะมากเลยข้างในสีดำๆเนี่ยโอ้เดี๋ยวเราเด็ดกันเลย เราจะเอียงลงเพื่อให้ไอ้แมลงมันออกไปนะทุกคน แล้วเราก็จะ ดึงค่อยๆดึงค่อยๆดึงออกมาแบบนี้เลยแล้วก็ ดุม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  ออกไปเลยเจ้าแมลงออกไปเลย มันไม่ออกไปวะ มันคือแมงอะไรไม่รู้อะ โอ้โหดูดิ แมงอย่างแว นี่เอาไปเลยเจ้าแมวเอ้ยเจ้าแมลงเอ้ยเจ้าแมวเอ้ยเจ้าแมง ออกไปชี้ เหมือนด้วงเลยอะ ชี้ปะ เฮ้ยแม่บอกว่าเจออีกแล้ว เฮ้ยเห็นไหมเห็นไหม อีกต้นหนึ่งนะเป็นต้นที่เราเก็บมาเมื่อกี้อะบอกโปรอะทุกคนนี่เราเก็บขึ้นมาแบบนี้เลยว้าว เอาโกโบโอระทับโพข้ามอะ พันโดบน อ่ะ แล้วเราจะขึ้นไปทางไหนกันเด เราจะไปกันต่ออุ้ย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  นี่คือทางที่เราจะเดินไปนะทุกคน แล้วก็ ระหว่างทางเราก็เจอต้นสนต้น แล้วก็หมา ที่ เราพามาด้วยฮะ นดมาทำไมที่นี่นดเราตามเจ้าไม่ไหวแล้วนะนด จะบอกว่ายุงเยอะอยู่นะทุกคน นี่เห็นไหม โอ้โหมีคนบ่นแล้วหนึ่งนี่เขามาบอกว่ามาถ่ายแถวนี้บ้างดีข้างบนแน่โอ้โหกำลังคุยกันอยู่ทำไมไม่มาถ่ายตรงนี้ โอเคเดี๋ยวจะขึ้นไปถ่ายละ แต่ว่าเราไปขึ้นไปข้างบนนู่น นี่คือแบบเขา เดี๋ยวเราขึ้นมาทางนี้ใช่ไหมเราเพื่อที่เราจะไปหาเดี๋ยวนี้เราขึ้นแล้วก็ขึ้นไปถึงข้างบนนู่น แล้วทีเนี้ยคือเขาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะ ขึ้นไปรออยู่แถวนู่นแล้วกันเราไปดูว่ามันมีอะไรบ้างโอเคไปกัน โอเคทุกคนโอ้ยยุง โอ้เยอะมากเลยทุกคน ตอนนี้เราขึ้นมาข้างบนตรงหน้าของเขากันแล้ว นี่เราจะมาเก็บแถวนี้กันโอ้มันมีเยอะอยู่นะนี่เห็นไหมทุกคนนี่มันกำลังแบบออกมาใหม่ๆเลยพวกนี้ พวกที่มันยาวๆยาวๆหนาๆอวบๆไปเลยอ่ะ อ้วนด้วยก็ดีนะแต่ว่าไม่มีหรอก มีแต่อวบๆไปเลย นี่ไอ้พวกที่ก้มหน้าก้มตานี่คือแบบยังไม่พร้อมที่จะโตเต็มที่แต่ว่าไอ้พวกที่มันยืดยาวออกมาแบบนี้เสร็จโจรเสร็จข้าพเจ้าเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันอ๋อแล้วก็ทีมป้าป้าอยู่นู่นเราจะขึ้นไปข้างบนนู่น ไปกันเลยพวกเรา เราเจอคุณป้าป้ากันแล้ว พอลองเอามาไอ้ยอ
เอามาโดโพดีละ ไม่ใช่ขัวโลกโลกนี่เขาดดู อีอยู่ได้
มาแล้วแล้วบับ สภาพทางนี้คือแบบเราจะไปกันยังไงดีเนี่ย ทุกคนได้กันเท่าไหร่นี่มาหรอ
นี่คิดโดสองมะ
ได้2 มัดแล้ว ว้าวแล้วคนอื่นล่ะ
ไปเจ้าค่ะ
เนี่ยมาอร่อย ว้าว สุดยอดไปเลยทุกคนนี่เดี๋ยวเราจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งสภาพทางหรือว่าเราจะไปที่นี่ดิ นี่มันมีไม้อยู่เนี่ยเห็นไหมต้นไม้อยู่เนี่ย
ได้น้อยก็ ออกพ่อแล้วนะเจ้า
เฮ้ยเราเจอบ่อโพโปรอีกแล้วแต่ว่ามันน่าจะแบบ เหี่ยวแห้งไปละ ไปดูบ่อโพโปรของเราว่ามัน ยังดีอยู่หรือเปล่าโอ้โหสภาพ เฮ้ยมี 2-3 ต้นว่ะ นี่ทุกคน เราได้มาแล้ว1ต้น โอเค อ๊บจุ๊บโอ้โหได้มาแล้ว2ต้น เราเจอทีเดียว3ต้นเลย โอ้โหโอ้ my god โอ้ยต้นที่4ก็เก็บไปเลย เราได้มา4ต้นแล้วนี่คือต้นที่5ของเรา เด็ดออกมาอย่างนี้เลย นี่ทุกคน ไปกันต่อนะเราจะลงไปข้างล่างกันแล้ว
หมอเนี่ย
ผู้ร่วมทางทั้ง3ท่านของเรากำลังเดินทางมาตรงนี้ ครับเจ้าหมา1ตัว ลองเอาว่าไอ้อะ3มัด ได้3มัดแล้วทั่วคน คุณป้านี่หาเก่งมากเลยนี่คือวิธีขึ้นเขาแบบ slow motion
โอเคเดี๋ยวชอบเราว่าเราได้เหรอ
บนโดยบน และนี่ก็คือ คุณกาชีของเรานั่นเอง นั่นแน่ โอเคทุกคนเราจะไปกันต่อ ถอดหมวกออกมาเรียบร้อยเพราะว่ามันร้อนมากเลย เราจะขึ้นไปตามลำห้วยนี่แหละ ง่ายดี อ๋อไอหมามันกินอะไรวะ นี่จะเป็นหมานะจะไม่ใช่วัว จะมากินใบหญ้าแบบนี้ไม่ได้นะ โอ้โหดู อร่อยอร่อยเชียวนะ แต่ละคนก็ เราจะหากันแถวๆนี้แหละ เลยอย่างเลย ไปนะ
เอ้ยดาดูดาเทลอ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 
我老是那里呢。
อดีโอ้ย อดีโออดีไม่คือเนี่ยอ้อมันดีดีกลอได้ยัง เลอพ่ออย่าบีโอบ่า เบรเบร เจลาดีกับเบร
นี่คือเห็ดลมสภาพที่แบบน่าจะเปื่อยเน่าเกือบจะเต็มทีละ เห็ดลมก็คือเห็ดที่เรา เอามาทำเป็นอาหารไม่ว่าจะทอด ไม่ว่าจะแกงก็ได้ แต่ว่า แถวบ้านเนี่ยเขาจะทอดกินกันโอ้โห อร่อยมากเลยเห็ดลมเนี่ยนี่ สภาพก็จะประมาณนี้แหละ ตอนนี้ไม่รู้ว่าใคร ทำอะไรที่ไหนยังไงแล้วไม่เจอสักคนมันหายไปไหนไม่รู้เราก็จะไปทางนี้แหละ โอเคเห็นไหมเหมือนว่ามันมีทางอยู่ นู่น เราจะไปตามทางแต่ว่าคนอื่นน่าจะลงไป ตามลำห้วยละ ทุกคนชอบฤดูไหนกันมากที่สุด ฤดูร้อนฤดูฝนหรือว่าฤดูหนาว แต่สำหรับผมเนี่ยมีอยู่2ฤดูนะที่ผมชอบ นั่นก็คือฤดูฝนซึ่งเป็นฤดูที่แบบมันให้ความชุ่มฉ่ำกับเราคือคนที่มันจะมาหน้าฝนใช่ไหมมันก็จะต้องผ่านหน้าร้อนซึ่งหน้าร้อนเนี่ยคือแบบ มันร้อนมากไงแล้วก็ฝุ่นเยอะมากเลย ซึ่งทำให้เราแบบโอ้โห เหนื่อยแล้วก็ร้อนกันมากเลยทุกคนแล้วพอหลังจาก หน้าร้อนเนี่ยพอเริ่มเข้าสู่หน้าฝนเนี่ยมันทำให้เราแบบรู้สึกสดชื่นมากเลย ไม่มีทั้งฝุ่น ไม่มีความร้อนอาจจะมีบ้างนะร้อนแต่ว่าร้อนไม่มาก นั่นแหละครับคือเหตุผลที่ผมชอบ หน้าฝนมากเลย แล้วก็ หน้าหนาวด้วยทุกคน หน้าหนาวเนี่ยเป็น ฤดูที่แบบชื่นชอบอยู่เหมือนกันเพราะว่ามันเป็นช่วงฤดูที่หลายๆคน ออกไปเที่ยวกัน เที่ยวป่าเที่ยวเขา ส่วนใหญ่ก็จะขึ้นเขากันนะเพราะว่าหน้าหนาวเนี่ยมันคือตอนเช้ามันมีทะเลหมอกกันใช่ไหมในบางพื้นที่หรือว่าหลายๆพื้นที่เนี่ยซึ่ง สถานที่ต่างๆที่อยู่ ตามเขาถ้าเราขึ้นไปแล้วมันจะมีวิวให้เราชื่นชมเว้ย ป้าๆได้กลับมากันแล้วทุกคนป้าๆ3คน ตัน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  เอาว่าไอ้อ่ะ
อี
ไปแก้เราเนี่ย
เจ๊แก
เย่แกหามัด แมวกุลาโมเอาไว้ได้ เอาไว้ดอด้วย ว้าว
เจ๊แก คูแก
ว้าว
เดี๋ยวลับก็
คือแกไปแก้หลอดแล้วเลย
ที่อย่ามาคูแกกัน
โอ้คุณได้ไปด้วยกันด้วยเหรอ
เลยพูดคูแก
เปลโพดอ มันคืออะไร
คูเปลคูเปล
ตะขู่เปล ตะขู่เปล
แค่โน่แต่รบ
เย่เอาไว้เดี๋ยวตะแก้เย่
อ่ะเอาไปใช้ไม่ได้นี่
也是给了。 <laughs>
เฮ้ยผักกาดชีเด้อเดี๋ยวจะหาว่าทุกปีก่อนนี่เจ๊
เซอร์เก
แต่มาที่น้องไม่ปลามาได้ใช่ไม่เอาที่บ้านหาดอกใจหรอก
เออ เออ บ้านเรามีอ่ะ
โอเคนะทุกคนไว้เจอกันในคลิปใหม่นะ สำหรับคลิปใน EP นี้เข้าป่าเนี่ย ก็ขอจบลงโอ้ย ขอจบลงเพียงเท่านี้แล้วกันนะ ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าแล้วกันกับการเข้าป่า